วิวัฒนาการไร้ขีดจำกัดเริ่มจากศูนย์ตอนที่ สี่สิบห้า วานอนยักษ์เน่นมารสัตว์อสูรที่มีค่าพลังโจมตีและพลังป้องกันเต็มพิกัดแต่มีความเร็วค่อนข้างช้าเมื่อโตเต็มวัยจะมีระดับเฉลี่ยอยู่ที่ระดับสูงส่วนพวกที่มีความแข็งแกร่งเป็นพิเศษจะไปถึงระดับหายากหลินจือเฉินถึงแม้ว่าหมาซีเวยกับฉันจะถูกขนานนามว่าเป็นคู่หูอัจฉริยะเด็กใหม่แต่ความแข็งแกร่งของเธอกับฉันจริงๆแล้วมันต่างกันราวฟ้ากับเหว ไม่รู้ว่าเมื่อจะต้องเผชิญหน้ากับฉันต่อจากนี้นายจะยังรับมือได้สบายๆเหมือนเมื่อกี้อยู่หรือเปล่า ปฏิกิริยาตอบสนองของเขาไม่เร็วเลยสามารถหลบหมัดที่ฉันควบคุมความเร็วไว้ที่ระดับหกทั่วไปได้งั้นมาลองความเร็วระดับเจ็ดทั่วไปบ้าง พลังป้องกันแข็งแกร่งมากน่าจะอยู่ระดับค่อนข้างสูงของระดับหกทั่วไปเลยเล่นรอบกัดนายนี่มันไร้คุณธรรมสิ้นดีตอนนี้พลังของฉันตื่นเต็มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหมัดของนายน่ะเกรงว่าจะไม่มีทางแตะต้องตัวฉันได้อีกหรอก ถึงแม้หลินจือเฉินจะมีความเร็วสูงแต่น่าเสียดายที่ไม่อาจสร้างความเสียหายรุนแรงให้กับหลี่โม่วี่ได้ ความเร็วของหลี่โม่วี่เป็นรองก็จริงแต่ได้เปรียบที่พลังป้องกันทำให้ยืนระยะได้ดีกว่าส่วนหลินจือเฉินนั้นรับหมัดของหลี่โม่วี่ไม่ไหวแน่ดูท่าผลแพ้ชนะคงตัดสินแล้วการทดสอบความเร็วปฏิกิริยาถือว่าพอแล้วต่อไปได้เวลาทดสอบค่าสถานะอย่างสุดท้ายแล้วพละกำลังหลินจือเฉินฉันประเมินความเร็วของนายต่ำไปหน่อยแต่พละกำลังของนายมันยังอ่อนหัดเกินไปมันไม่สามารถทำอันตรายอะไรฉันได้หรอกการดวลในครั้งนี้นายถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องแพ้ต่อจากนี้ได้เวลาตาของฉันบ้างแล้ว หลินจือเฉินรีบหลบเร็ว ร้อยแต้มนั้นอย่าลืมโอนมาด้วยล่ะ มือมือของฉันแตกละเอียดเลย กะเกิดอะไรขึ้นหลินโม่วี่เป็นอะไรไปน่ะแบบนี้คือหลินจือเฉินชนะแล้วอย่างนั้นหรอมันจะพิลึกเกินไปแล้วนะผู้ประสานยีนลิงยักษ์เน่นมานมีพละกำลังมหาศาลมหาศาลถึงขนาดที่ทำให้มือของตัวเองแหลกละเอียดได้ดูเหมือนว่าค่าพลังโจมตีจะมากกว่าพลังป้องกันสินะมือขวาของหลี่โม่วี่น่าจะกระดูกหักแตกละเอียดพวกคุณรีบขึ้นมาช่วยปฐมพยาบาลเขาหน่อยอ๋อได้ครับหลีกไป มือขวากระดูกแตกละเอียดนี่คือเอามือทุบไปที่หน้าของหลินจือเฉินแล้วโดนแรงสะท้อนกลับจากพลังของตัวเองจนบาดเจ็บอย่างนั้นเลยถ้าเป็นแบบนั้นแล้วหน้าของหลินจือเฉินจะต้องแข็งแกร่งขนาดไหนกันเปิดใช้งาน skill การพรางตัวตามธรรมชาติจะใช้พลังจิตตรวจสอบความแข็งแกร่งของฉันอย่างนั้นหรือหวังว่าการพรางตัวตามธรรมชาติจะตบตาได้นะระดับสิ่งมีชีวิตทั่วไปขั้นที่หกความแข็งแกร่งของผิวหนังเหนือกว่าระดับเดียวกันมากความแข็งแกร่งของกระดูกใบหน้าและกล้ามเนื้อสูงจนน่าตกใจมีแค่นี้เองอย่างนั้นเลยเป็นยังไงบ้างหลินจือเฉินคนนั้นตกลงว่ามีความแข็งแกร่งระดับไหนก็แค่ระดับหกทั่วไปบวกกับความแข็งแกร่งทางกายภาพที่สูงหน่อยเท่านั้นอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรผิดปกติดูเหมือนว่าจะตบตาได้สำเร็จสินะยาพิเศษอะไรกันที่กินเข้าไปเมื่อกี้ร่างกายถึงได้ฟื้นฟูหายหมดแล้ว มือของนายหายดีแล้วใช่ไหม หายสนิทเหมือนเดิมเลยล่ะ งั้นนายก็ลงไปได้แล้ว หลินจื้อเฉินรอให้การประสานยีนของฉันก้าวหน้ากว่านี้ก่อนเถอะ ฉันจะอ่านหน้านายให้ร่วงคาเวทีประลองแน่ ทำเป็นเก่งเรื่องประสานยีนอยู่คนเดียวหรือยังไงกัน หลินจื้อเฉินก็ทำได้เหมือนกันแหละ จะขี่คอนายไปตลอดชีวิตเลยคอยดู ฉันโตมาขนาดนี้เพิ่งเคยเห็นคนแพ้แล้วยังปากดีขนาดนี้เป็นครั้งแรก หลี่โม่วี่แพ้กับหลินจือเฉินไม่ได้แพ้กับนายสักหน่อย หลินจือเฉินชนะก็เท่ากับห้องธรรมดาของพวกเราชนะ ครบหนึ่งนาทีแล้ว ขอแสดงความยินดีกับหลินจือเฉินจากห้องศิลปะการต่อสู้หนึ่งที่ได้รับตำแหน่งราชันหน้าใหม่ประจำปีนี้ พี่เฉินเก่งสุดยอดความภาคภูมิใจของห้องธรรมดา ในเมื่อคว้าตำแหน่งราชาหน้าใหม่ได้แล้วถ้างั้น นั่นมันเซินชิงฮานจากห้องอัจฉริยะนี่นา หลินจือเฉินไปหาเธอทำไมกันนะ หลินจือเฉินหรือว่า นี่นายจะประกาศความสัมพันธ์ของพวกเราสองคนตอนนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่อันดับที่สองจนไปถึงอันดับที่สิบฉันขอเหมาหมดเลย
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
แม้นี่มันผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะนะครับ แล้วก็ประกาศยึด หนึ่งถึงสิบ อันดับแรกจะเอารางวัลคนเดียวนะครับ เรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกครับ ตอนนี้พระเอกของเราโชว์โคตรเทพนะครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ